ก็นี่นะครับ เสี่ยเปาชอบแย่เขาโน่น ไปจอดล้อหัวนู้นนะ เนี่ยเสี่ยเปาครับโน่นเสี่ยหนึ่งไปแล้วเสี่ยสอนกำลังตามไปครับ มันเป็นนายาวนะ ไปจอดล้อครับชอบแย่ชาวบ้านเขา อ่าเดี๋ยวไปหามุมใหม่ก่อน เอานะครับมาดูกันใครแย่ไม่แย่ ก็ จอดรออ่ะบางทีก็คิดสภาพดูนะครับความว่าจอดรอ อ่า สามคันนะครับ จะลอง แต่คือถ้ามุมมองจากมุมนู้นนะ เฉียงมานี่มันยาวนะครับ มาแล้วก่อรอบแล้ว ก่อรอบแล้ว อ่ะมาแล้วครับ เย้ เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับ ไปสอบถามกันดีกว่ารู้สึกยังไง <laughs> เป็นไงครับ เป็นไงล่ะครับเขาให้เขาไม่ได้ไปแข่งเขาให้ไปปล่อยตัวไม่รู้เรื่อง เขาให้ไปปล่อยตัวไปแข่งกับเขาอีกอ่ะ
จะไปลองล้อใหม่
เออลองล้อใหม่นะครับ เออเอาเรื่อง เดี๋ยวเขียวมินเดี๋ยวสอบถามเขียวมินก่อน เมื่อกี้เมื่อกี้ไปจอดล้อเขาทำไมครับ
ผมมันเห่า
อันนี้ <laughs> คนมันเอาอะไรนะเข็มแทบขาด
แต่ก็เร่งขาด
แต่ก็เล่นขาดโอ
โอ้ยไม่งั้นโดน้
โดน แน่นอนเนี่ยแหมจอดรอเลยนะ ฮะจอดจอดรอเลยไง
จอดรอเลย
จอดรอเลยเอ้
ตัวน่ะ เฮ้ย แล้วลอย
เขาให้ไปปล่อยตัวไปแข่งกับเขาอีกอ่ะเออ ต้องลองไงต้องลองไง นี่ครับอยู่หัว เมื่อกี้นี้ เป็นรถของเส้นหนึ่งนะ ขึ้นหัวเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย เครื่องตัวนี้ครับที่ไปแข่งสนามบึงขุนนนท์มา ทำไมทำทำไมรถแรงยังครับ
อ่ะ
ทำไมรถแรงยังครับ
เดิมครับ
อ๋อรถเดิม
มือปิดเอาไอ้เหี้ย มาเบอร์สองหนึ่งเกียร์ เดี๋ยวกูห้องเครื่องยังไม่ได้เลย
นี่ เขาบอกอุณหภูมิห้องเครื่องยังไม่ได้นะครับ อ๋อเมื่อกี้ช็อตสายคันเร่งขาดสายดึงขาดช็อตเลยอ๋อ
หล่นเร็วขนาดนี้เลย
ก็อ่ะมองกันชัดๆเลย เอ็กซ์ สาม ของญี่ปุ่นแล้วก็ เอ็กซ์ สาม ครับผม <coughs> ตอนนี้ กำลัง จูนเครื่องใหม่เพื่อจะเอาลงไปลองครับ ตอนนี้มาเต็มระบบเลย นี่ครับใส่ ใส่เสื้อช่องด้วย พี่คนนึงยังไม่มานะเขาว่าจะลองรถนะครับ มาเขาจะเอาเครื่องไปทำเขาจะขอลองรถ ก็เอามาลองเลยครับว่าชอบสเต็ปไหน ชอบสเต็ปไหนก็ให้เขาลองมาเลยทุกคันเลย เนี่ยถามว่าเนี่ยให้เขาลองเลยว่าถูกใจสเต็ปไหนแล้วก็ เอาเลยครับ นี่ครับอ่าเห็นสติ๊กเกอร์หรือเปล่า อ่าสติ๊กเกอร์สวยครับ ของผมเองแหละ อ่านี่นะครับสำหรับคนที่ถามหุบช่างใน นี่ นี่ครับหุบช่างใน ก็จะเป็นทรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นคอแข็งนะไม่ใช่คอปรับแล้วก็ไม่ใช่เกลียวปรับหลัง เป็น เออเขาเรียกอะไรรุ่นแรกคอแข็ง ก็ใครที่อยากดูทรงดูอะไรนะครับนี่ครับของเสียสอน แต่ไม่รู้แอบไปเติมอะไรมาครับสามคันนี้โห ดังดีจัด ก็วันนี้ผมก็ไปไผ่สีลุนด้วยนะ ไป งานบวชครับเดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปเสร็จก็ว่าจะไปนะ ไปหาพี่เอด้วย ก็เมื่อกี้ก็มีช็อตเด็ดไปแล้วนะครับที่ว่า แข่งกันแต่เป่าเป็นตัวยั่ว เออ นี่เอาเสื้อมาให้เองยัง ยังลืมโทษที เดี๋ยว ไปนู่นเดี๋ยวมาให้
ก็เดี๋ยววันอาทิตย์ก็มาเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เนี่ย
เออ
วันอาทิตย์อีกอะ
วันอาทิตย์
โอ้ หลายช็อต เอาวันอาทิตย์เอาจริงใช่ไหม
วันนี้ยอมสายเร่งขาด
อ่าอ่าวันนี้วันนี้มาย่ำหมากนะครับวันอาทิตย์ เอาจริง รู้จักครับเดี๋ยวรู้จัก แต่อย่ารู้จักกันรู้จักแล้วหนักใจ
แรงเสียงดัง
<laughs> ใจเขาไม่ดี
แต่เสียงมันลอยจริงมันลอยไปสามคันเนี่ยเสียงอะ
วัยรุ่นทุนเมียครับเสื้อรุ่นแรก
ควันไม่มาเลยอะ
ก็โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ฝากติดตามช่องวัยรุ่นดูไบเราด้วยก็สวัสดีครับ